ถอดกางเกงไหมครับถอดกางเกง
เขาจะถอดกางเกงแล้วค่ะน้องเผาโอ้ยเขาจะถอดกางเกงแล้ว
เตรียมตัวครับเตรียมตัวนะคะ
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
เตรียมตัวนะคะ จะถอดแล้วนะคะ จะถอดแล้วนะคะ ระวังให้ดีนะคะจับตาดูให้ดี
เดี๋ยวให้ทิปเดี๋ยวให้ทิปถอดเลยเดี๋ยวให้ทิป
จับตาดูให้ดี จับตากันดีๆนะคะเริ่มแล้วนะคะ เอเอ
ถอดเลยเดี๋ยวให้ทิปเดี๋ยวให้ทิปเดี๋ยวให้ทิปแล้ว
อ้าวดูให้ดีๆนะคะเรื่อยๆค่ะ เอ้ยถอดดีไหม ถอดไม่ถอดถอดไม่ถอด ถอดไหมคะ ถอดแล้วดูซิว่าข้างในเป็นอะไร
มีอะไรหรือเปล่าแม่
กิจแกหาเงินได้ยัง
ยังไม่ได้
แล้วแกทำอะไรอยู่เล่ากูทำอะไรอยู่
ฉันก็กำลังทำงานอยู่ไงแม่
แกทำงานแกก็ขอเงินขึ้นมาก่อนสิเอามาให้แม่ไปใช้หนี้ก่อนก็เข้าบุกพังบ้านก่อนที่แกจะเอาเงินมาให้แล้วทำยังไงฮะทำยังไง
โหแม่ฉันเกรงใจเขานะเงินต้องห้าหมื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะแม่ที่สำคัญเนี่ยคราวก่อนแล้วก็เบิกมาใช้ก่อนแล้ว ใจเย็นๆนะแม่ ฉันจะหาเงินไปใช้ให้แม่ให้ได้
ใจเย็นได้ยังไงกันล่ะฮะฉันไม่มีปัญญาหาเงินมาให้เขาหรอกเดี๋ยวเกิดบุกบ้านขึ้นมาแล้วทำยังไงดีไม่ดีก็อาจจะฆ่าฉันตายก็ได้
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะแม่
จะไม่พูดอย่างนั้นได้ยังไงเราตายตายไปก็ดีเหมือนกันอยู่ไปก็มีปัญญาหาเงินใช้หนี้เขาหรอก เออดีไม่ต้องมีใครสนใจฉัน
ขอเวลาฉันอีกหน่อยเถอะแม่
ฉันไม่กลัวใจกันแล้วล่ะ ตายเป็นตาย
กับบางคนที่มันอ่อนไหว การได้รับอุ่นไอช่างสำคัญ